สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ สิบห้า นะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ สิบห้า นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเลยเนาะของวันที่อ่าสิบสามนะคะพี่ซีสามวันที่สิบสาม วันที่สิบสามแอดให้เด่นไปที่อ่าเจ็ดกับหกนะคะ เด่นไปที่เจ็ดกับหกแต่ว่าดูผลที่ออก ผลที่ออกนะคะ ผลที่ออกก็คือ สามศูนย์แปดแปดสามหนึ่ง ดูตัวเด่นแอดให้ไปไม่มาเลยนะคะ ส่วนตารางเรานะคะ สามศูนย์ มาในล่างของหกตัวเนาะ แล้วก็มาในชุดกันที่แอดให้ไปนะคะ ล่างของหกตัว ล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนบนเหมือนกันเนาะ ล่างของสี่ตัวก็คือแปดแปด ตารางตัวเด่นของแอดแปดมานะคะ แปดมาสองเลย ส่วนบนก็คือแปดสามหนึ่ง แปดสามหนึ่งนะคะ แปดสามหนึ่งมาในตารางนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ ตารางมานะคะ แต่ว่าตัวที่แอดจับคู่หลุดเนาะ ดูแอดให้ไป หนึ่งหนึ่งกับสามสามก็มาในสามหนึ่งนะพี่ๆจ๋ารอบนี้เข้าเฉพาะตารางนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะ พี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ ตารางเราแตกหกตัวเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันที่ ของวันที่สิบห้านะคะ ของวันที่สิบห้า สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ลาวพัฒนานะคะ อ่า ชอบชุดไหนตามชุดนั้นเด้อ พี่ๆจ๋าแอดลง อ่า สูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ อ่า ใครชอบตารางจับในตารางได้เลยนะคะ อ่า มาดูกันสำหรับตัวที่แอดให้เป็นเด่นตารางนะคะ ตัวที่แอดให้เด่นเป็นตาราง มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยเนาะ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะคะ แอดก็ อ่า ไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันเลยนะคะตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่น ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้ แอดก็ ให้ไปที่ศูนย์ สาม เก้านะคะเก้าหรือหกเนาะ สี่ เจ็ด หนึ่งนะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่เก้าแล้วก็หนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าเด่นไปที่เก้าแล้วก็หนึ่งอ่ะสำหรับเก้ามาดูกันสำหรับเก้าแอดมีเก้าศูนย์นะคะ เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าหกนะคะ อ่าส่วนเด่นที่หนึ่งแอดให้ไปที่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกัน ใครไม่ชอบจับในตารางได้เลยนะคะสามตัวก็เช่นกันเนาะ อ่าสำหรับชุดกันนะคะชุดกันแอดมีสี่ศูนย์นะคะ หกสาม สามสี่ แล้วก็ เจ็ดห้านะคะพี่พี่จ๋าแล้วก็เจ็ดห้าเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแอดไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหน แอดคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะอ่ามาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นใน อ่าเด่นที่เก้านะคะเก้าศูนย์ เก้าสี่นะคะหนึ่งสี่ หนึ่งห้านะคะส่วนชุดกันเนาะแอดเน้นไปที่สี่ศูนย์นะคะ หกสาม อ่ะอย่าลืมนะใครไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเป็นหกแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋ากลับเอาเด้อ อ่ะเก้าศูนย์หรือหกศูนย์ เก้าสี่หรือหกสี่ไม่ต้องตามแอดทุกตัวเนาะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึง แอดก็ อ่ะ ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ